อะไรโอเค ขอไปเช็คก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ชาเชียเข้ามาหรือยังคะ อ่ะตอนนี้เรากำลังไลฟ์สด งานพิเศษของตึก Sunee ในรอบ รอบปีเลยนะอันนี้เป็นครั้งแรก เสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ย เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงเลยนะ เช็คเช็คเช็คก่อนนะคะ โอเคโอเคโอเคมาแล้ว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  กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะชาวโซเชียลนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่มาช้อปปิ้งที่ตึก Sunee Tower ของเราด้วยนะคะ วันนี้ต้อนรับเลยค่ะ วันแรกที่เราจัดงานนะคะ เทศกาลดื่มนมปะทะขนมหวานนั่นเองนะซึ่งจัดที่ Sunee ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าด้วยนะคะซึ่งมีร้านค้าหลากหลายขนมหวานแสนอร่อยมากมาย แล้วก็นมซึ่งเป็นนมดีนะคะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมีจำหน่ายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมากมายเลยเดี๋ยว เอ็ม ซี Nancy วันนี้จะพาไปชมงานด้านในนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะจะจะเชียว ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยสำหรับใครที่มีโอกาสได้มาที่ตึก Sunee นะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ เรื่องของหน้ากากอนามัยใส่ไว้ตลอดนะเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าในตึกของเราพนักงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ขายของหรือพนักงานตึก Sunee Tower ตอนนี้เราก็ฉีดวัคซีนครบทั้ง สาม เข็มเรียบร้อยแล้ว มั่นใจปลอดภัยได้นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ เวลาที่มาที่ตึก Sunee นะ เราจะมีการติดนะแผ่นป้ายนะคะ ว่าฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือมั่นใจปลอดภัยได้ แต่ที่สำคัญคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ นี่เลยพามาซุ้มนี้ก่อนเลยค่ะจะเชียวนะคะ เป็นซุ้มขนมหวานนะคะ ตอนนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีขนมจากประเทศไทยแล้วจะมีขนมต่างประเทศมาด้วย โดยเฉพาะของแบบญี่ปุ่นของเกาหลีนะคะ ขนมจากไต้หวันพวกนี้ซึ่งกำลังมาแรงเนี่ยมีมากมายเลยทีเดียวนะคะ ราคาก็ไม่แพง เริ่มต้นที่นี้นี่นี่ยี่สิบห้าบาทเองค่ะ ถูกมากเลยสามารถที่จะซื้อได้ ใครสนใจตอนนี้เราเปิดให้ได้ซื้อกันสองช่องทางนะคะว่าช่วงนี้มันโควิดไงเราก็อันนี้หน่อยซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากจะมาซื้อตัวนี้ก็ได้ ใครสนใจสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์นะคะ สั่งที่ไลน์ได้เลยมีแม่ค้าใส่ใจเรารับออเดอร์อยู่แล้วนะคะนี่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะซุ้มทางด้านนู้นเดี๋ยวพาไปตรงนู้นกันดีกว่าเนาะนี่ซุ้มนี้ก็จะเป็นสินค้า ของทางไต้หวันด้วยทางของไทยด้วยนะคะเนี่ยจะมีหลากหลายค่ะขนมมากมายเลย เติมความหวานให้น้ำตาลเรียกพี่กันนะคะชาวเชียวนี่ก็มากันได้เลยอุ้ยนี่สิบแปดบาทเอง นี่นี่เป็นขนมแบบเหมือนเหมือนขนมโยเกิร์ตอ่ะเป็นลูกอมโยเกิร์ตอ่ะสิบแปดบาทเองค่ะน่ากินน่ากินนะคะ ซุ้มทางด้านนี้จ้า ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกแบบขนมกรุบกรุบกริบกริบอ่ะนี่มีนางเล็บด้วยนะคะมี มีกล้วยด้วยอ่ะกล้วยฉาบ ช็อกโกแลตอ่ะช่วยกล้วยเคลือบช็อกโกแลตน่ากินน่ากินนะคะนี่ก็เป็นกล้วยตากเจ็ดสิบบาทนะคะต่อกล่องเนี่ยช่วงนี้ยังเป็นช่วงปีใหม่อยู่นะคะจะเชื่อในใครที่อยากจะมาซื้ออะไรแบบนี้แล้วมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรักนะคะอยากจะเติมความหวานให้แก่กันก็ซื้อแบบนี้ไปฝากกันได้เลยนะคะนี่นมค่ะซุ้มนี้เป็นซุ้มของนมนะคะ นมนี่ก็มีเยอะเลยโดยเฉพาะนมกล้วยจากเกาหลีก็มีอันนี้จะเป็นนมอัลมอนด์จากอเมริกานะคะ นี่นมอัลมอนด์ก็จะมีทั้งแบบขวดใหญ่แล้วก็เป็นแบบแพ็คไซส์นี้นะคะคุณลูกค้าราคาอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าบาทนะคะสำหรับนมอัลมอนด์นมกล้วยเดี๋ยวนะคะมาดูนี่นมกล้วยนมกล้วยนี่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 นะคะ นี่คือนมกล้วยนะคะ บึงกุเรนี่ภาษาเกาหลีนะอันนี้นมกล้วยนี่ก็มีหลากหลายรสชาตินมกล้วยผสมอัลมอนด์ด้วยนะนมอัลมอนด์ก็มีจ้ะตรงเนี้ย นี่นมสตรอเบอรี่ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้อะไรอ่ะ นี่นี่อุ้ยตายแล้วขวด เก๋มากเลยอันนี้อันนี้เป็นนมนะคะซาโตเชียลนี่นมนะเขาทำออกมาแพ็กเกจพิเศษเลยจากอันนี้จากจากไต้หวันนะคะตรงเนี้ย ซุ้มทางด้านนี้อันนี้มาเลย ตรงนี้ของดีจากอิตาลีนะคะ Ferrero Rocher คุณค่าแด่คนที่คุณรักนะคะชาเชียดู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 นี่ราคาพิเศษนะตอนนี้ปกติเนี่ยกล่องนี้ประมาณสามร้อยเก้าสิบห้าบาทช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นงานเฉพาะงานเทศกาลดื่มนมขนมหวานเนี่ยนะคะสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทและ Ferrero Rocher นะคะเป็นช็อกโกแลตจากอิตาลีนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ฝั่งด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นนม อะไมโลมีไมโลด้วยมีนม นมเอลีนนมตาหมีนะคะนมไอวี่คืองานนมไงก็จะมีแต่นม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 นะคะแล้วก็จะมีขนมหวานให้ได้เลือกแล้วรับประทานพร้อมกันกับนมมันก็จะแบบเข้ากันดีมากที่สำคัญขาดไม่ได้ถ้าเรื่องของนมต้องมีนม ในโครงการพระราชดำรินะคะไม่ว่าจะเป็นนมวาริสหรือว่านมจากสวนจิตรลดานะชาเชียวฝั่งนั้นนี้ก็จะมีนมดีน่างาดำนะคะนม และซอยนะคะนู่นไงที่บอกไปว่า นมจากสวนจิตรลดาเนี่ยนี่นะคะก็จะขายทั้งเป็นแพ็คแล้วก็ขายทั้งเป็นลังเลยนะคะชาเชียวนี่ถ้าเป็นแพ็คในสวนจิตรลดาก็สี่สิบห้าบาทนะคะถ้าเป็นลังในประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะอันนี้ก็ของของวาริสนมวาริสที่แพ็คแพ็คห้าสิบห้าบาทเพราะว่าแพ็คหนึ่งมันจะมีอยู่หกกล่องมันจะเยอะกว่าของจิตรลดานะคะเนี่ย สังเกตไหมจิตรลดามันจะมีแค่สี่นะคะสี่กล่องสี่สิบห้าบาทนะคะซื้อเป็นลังซื้อเป็นลังของ ของวาริสเนี่ยนะคะอันนี้สามร้อยยี่สิบนี่ไงราคาแบบถูกพิเศษเลยอันนี้ก็เรื่องของนมและขนมหวานของซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะทีนี้จะพามาดู ร้านขนมหวานที่มาร่วมในงานของเรานี้ นะคะจะเชียวนี่ก่อนเลยค่ะร้านแรก เอส เอฟ นะคะ เอส เอฟ Cinema ของเราจากชั้นสี่นะคะช่วงนี้ นะช่วงนี้ชั้นสี่ของเราก็อันนี้อยู่นะคะตามคำสั่งนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา ป๊อปคอร์นมาขายในราคาพิเศษนะคะเนี่ยก็จะมีเซตเซตแบบว่าภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยกำลังมาแรงแต่เนี่ยก็มาซื้อได้นะคะเซตพิเศษด้วยนะเอาป๊อปคอร์นใส่เข้าไปในนี้ราคาเซตตามนี้เลยแล้วก็มาดูป๊อปคอร์นเขานะคะฝั่งทางด้านนี้ป๊อปคอร์นของ เอส เอฟ นะคะราคาแบบโอ้โหจะไม่มีราคานี้ในชั้นสี่นะคะจะมีเฉพาะที่ชั้นหนึ่งแล้วก็ช่วงงานขนมหวานเท่านั้นคุณลูกค้าตรงนี้ป๊อปคอร์น เอส เอฟ มีหลายรสชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นรสปาปริก้ารสชีสรสเบคอนราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทมาเนี่ยคือเป็นถุงซิปเลยนะคะซื้อไปเนี่ยสามารถที่จะแบบเก็บไว้ได้นานๆซื้อสองถุงนี่พิเศษใหญ่เลยชาโเชียดู สองถุงสองร้อยจ้านี่ถุงใหญ่เลยนะนี่ไซส์กลางถุงใหญ่สองร้อยจ้าโอ้ยใครชอบป๊อปคอร์น เอส เอฟ นี้นะพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะแล้วก็อันนี้นี่อันนี้ถุงนี้ถุงใหญ่ไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล ใหญ่พิเศษสองร้อยสี่สิบบาท ซื้อสองถุงใช่ไหมราคาพิเศษนะสองถุงได้ราคาพิเศษสนใจ รีบมาเลยนะช่วงนี้เลยค่ะอร่อยจริงๆป๊อปคอร์น เอส เอฟ นะคะรับประกันได้เลยป๊อปคอร์น เอส เอฟ กินอะไรกินกับอะไรก็อร่อยเนี่ยนะคะซื้อป๊อปคอร์นแถมคนขายไหมอ่ะว่ากันนะจ๊ะพาไปดูอีกร้านที่มาร่วมในงานของเราตรงนี้นะคะ นี่เลยนี่เลย เต้าหู้เนฟูสี่แยกกองบินยี่สิบเอ็ดจ้ามาแล้วมาแล้วหลายคนที่ถามถึงกันมามากๆเลยร้านเต้าหู้เนฟูแล้วนะคะนี่ช่วงนี้ก็มีคนละครึ่งอยู่นะ เดี๋ยวรอเดือนมีนานะคะเดือนมีนาก็มาใช้กันได้ร้านนี้ก็มีคนละครึ่งนะแล้วเต้าหู้เนฟูก็มีเต้าหู้อร่อยๆที่มีเต้าหู้ร้อนเต้าหู้ปั่นนะคะราคาเริ่มต้นที่สิบบาทนะสิบบาทน้ำขิงสิบบาทบัวลอยน้ำขิงสี่สิบบาทนะคะนี่นอกจากจะมีเต้าหู้แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยมีน้ำขิงมีบัวลอยน้ำขิงมามีน้ำเต้าหู้นี่นะคะมาซื้อได้เลยอร่อยทุกอย่างของดีของดังเมืองอุบลนะชาเชียวเต้าหู้เนฟูเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดด้วยนะเดี๋ยวติดตามได้อาจจะมีโปรโมชั่นมีอะไรมาแจกพิเศษในไลฟ์สดด้วยนะคะติดตามได้เลยนัดกันไว้วันพุธนะเดี๋ยวมากันอีกทีนะคะขอบคุณร้านเต้าหู้เนฟูนะคะขอบคุณมากอีกหนึ่งร้านของเรานี่ที่มาร่วมแจมด้วยนะคะนอกจากนั้นก็มีมีร้านจากทางด้าน food court ของเรานี่ด้วยนะคะเนี่ยก็มีแบบว่าอยู่ด้วยกันทั้งหมดเป็นขนมหวานด้วยกันทั้งหมดนะคะนี่มีร้านกล้วยปิ้งไหมร้านลิสา ปังปังลาวานะคะแล้วก็ยังมีร้าน ร้านขนมฟูเนาะนี่ขนมหวานอร่อยอร่อยเต็มเลยนะคะร้านลูกชิ้นร้านแบบว่า ชานมชาเย็นน้ำน้ำผักผลไม้เนี่ยก็มีมาร่วมแจมกับเราด้วยนะคะ ความหวานจากธรรมชาติ นี่ไงที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุด เปเปอร์จ้ะเปเปอร์อุบล Restaurant and Cafe นะคะ สวัสดีสาวๆจ้า เนี่ยร้านนี้มีแต่ความหวานนะ คนขายก็หน้าหวานแล้วเห็นไหมขนมเนี่ยก็หวานอร่อยมากนะร้านเปเปอร์นี่บอกมาใหม่ล่าสุดในงานของเราเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางร้านทางเจ้าของร้านด้วยเนาะที่แบบว่ามาตั้งใจมาจริงๆนะถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีสถานการณ์อะไรแต่ว่าท่านก็บอกตั้งใจอ่ะไม่ไม่ยกเลิกนะ <laughs> ก็มาขอบคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ก็ถ้าสนใจซื้อออนไลน์อ่ะก็ฝากไว้ที่ที่เพจนี้ได้นะ เดี๋ยวจะติดติดต่อให้เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้นะคะ ก็สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้หรือถ้าใครมาในงานของเราตรงนี้นะคะ ก็แวะมาซื้อได้มีหลายอย่างให้ได้แบบทานเยอะมากนี่จัดร้านได้สวยมากเลยนะอันนี้ของเปเปอร์ก็จะมีเนี่ยนะคะพายกรอบพายกรอบสับปะรดเนาะราคาเริ่มต้นที่ หกสิบห้า บาทใช่ไหมมีปังกรอบ กระเทียมพาสลีย์เค้กช็อกโกแลตนะคะ มีเค้กนมสด เค้กใบเตยฝอยทอง มีเค้กส้มนี่น่ากินทั้งนั้นเลยจ้า อันนี้คือที่อยู่ในนี้คือให้ชิมเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายต่อนใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> ชิมฟรีนี่ใครได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่ลงมาชิมได้นะเค้กเค้กบราวนี่เค้กเค้กส้มเหรอจ๊ะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เขาให้ชิมฟรีนะคะอย่างเงี้ยชาเชียวก็ถ้าได้มีโอกาสมาก็มาใครได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่รีบมาชิมฟรีก็ได้เลย ชิ้นใหญ่มาก ให้ชิมฟรีชิ้นใหญ่มาก เสียใจมากก็ติดแมสอยู่ก็ต้องแบบแอบชิมหลังเสานะหลังไมค์เดี๋ยวค่อยเข้ามาชิมอีกทีนึงนะคะเนี่ยตัวนี้คือปังกระเทียมเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นครีมชีส garlic bun
อ๋อปังกระเทียมครีมชีสค่ะชาเชียวนี่สามสิบเก้าบาทเองนะปังกระเทียมนี่พอเราสั่งนี่ใช่ไหมเขาก็จะเอาใส่ในเตาอบนะมันจะ
ใช่ค่ะ
ร้อนๆแบบอร่อยมากอ่ะแล้วก็มีพวก snack box นะคะ ใส่เพิ่มเติมเข้าไปด้วยราคาเริ่มต้นที่ห้าบาทใน snack box นะเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างนี่นะคะ ร้านเปเปอร์บนดังมากเลยนะ หลายคนรู้จักดีนะคะแล้วก็มาที่งานนี้ก็ถือได้ว่ามาหาลูกค้าใหม่ๆเนาะใช่ไหมนะคะ ติดตามกันได้เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดด้วยก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษแจกในไลฟ์สด แล้วก็ค่อยนัดกันอีกทีหนึ่งนะคะชาเชียร์สำหรับร้านเปเปอร์อุบลนะจ๊ะของร้านมีมีคนละครึ่งไหมจ๊ะ
เออ ไม่มีไม่มีค่ะ
ยังไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวรอเดือนมีนาอาจจะมีเนาะอาจจะมีทำขึ้นมานะคะนี่ก็แนะนำก่อนคร่าวๆนะคะชาเชียร์สำหรับงานของเราตรงนี้นะคะยังไงก็แวะมากันได้เลยเทศกาลดื่มนมปะทะขนมหวานนะคะ ดื่มนมก็หาอะไรอร่อยๆนมอร่อยๆที่ซุปเปอร์แล้วก็ร้านขนมหวานที่อยู่รอบๆด้านหน้าซุปเปอร์นี่นะคะ ก็หารับประทานได้เข้ากันดีๆเลยทีเดียวค่ะจะเชียวงานมีวันนี้เป็นวันแรกนะคะเจ็ดถึงสิบหก มกราคม สิบ วันเต็มๆ เปิดงานตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงประมาณ สองทุ่ม ส่วนของซุปเปอร์จะถึง สามทุ่มนะคะจะเชียร์วันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามกันด้วยนะสำหรับงานค่ะ สวัสดีค่ะ